โค้ดสวัสดีปีใหม่ และเศษพลอยของแจกจากแฮปปี้ปีใหม่ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Yulgang: จุติยุทธภพเลือดใหม่ ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว จี วี ไอ พี ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้น แต่ตัว จี วี ไอ พี เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone โค้ดใหม่ HOTYEAR เราใส่แบบนี้ได้เลย หรือไม่งั้นเราก็พิมพ์ตัวเล็กเอานะครับ แบบนี้ก็จะสามารถใส่ได้ ของรางวัลของโค้ดใหม่จะได้เป็นยาแสงเหนือ ยาไทเก๊กหินหยกเย็น และยันนำโชค สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเพื่อนๆที่กลัวว่าตัวละครใหม่สามารถรับพวกเศษพลอย หรือของขวัญแจกได้บอกเลยเลเวลต้องถึงก่อน เพราะกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราไปจนถึงวันที่ เจ็ด มกราเงื่อนไขในการเข้าร่วมวันปีใหม่เช็คอิน เพียงแค่เราล็อกอินในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ เจ็ด วันเท่านั้นนะ เราสามารถได้รับของรางวัลสุดพิเศษแบบฟรี แต่ตัวละครเนี่ยต้องเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปก่อน ถึงจะสามารถรับของรางวัลได้ งั้นก็จะไม่มีแพ็กเกจหรือของฟรีเด้งขึ้นมา แล้วอีกอันนึงนะครับ บัตรอวยพรปีใหม่ ความปรารถนาดีปีใหม่ รับแพ็กเกจของขวัญอวยพรปีใหม่ฟรี ตัวละครก็ต้องเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปด้วยเช่นกัน ไม่งั้นก็จะไม่ได้รับของฟรี ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีคนปั๊มของสร้างตัวละครมารับของ นอกจากคนนั้นเขาจะเล่นตัวละครรองเสริมให้มีระดับเลเวล ห้าสิบ อยู่แล้ว แต่การเก็บเลเวล ห้าสิบ เอาจริงบอกเลยมันก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ หลักๆเลยก็คือจะต้องใช้เวลา และในการกดอัพของทำของสักเล็กน้อย นอกจากเซิร์ฟนั้นเปิดมาแล้ว สี่สิบ วันของเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถสร้างนินจา แล้วก็รับไปข้ามเลเวลเพื่อมารับของฟรีในกิจกรรมแฮปปี้ปีใหม่ได้ ถ้าถามว่าทำอย่างนั้นคุ้มไหม ก็พูดถึงของที่เราได้รับก่อน ของที่เราจะได้รับจะเป็นเศษพลอย สามพันสามร้อยสามสิบสาม และก็เหรียญยุทธภพนะครับแบบผูกอีก หนึ่งแสน ถ้าตีมูลค่าเศษพลอย โดยใช้มีดแกะสลักสีเงินเอาไว้ตัดหิน ก็อยู่ประมาณ หกแสน เหรียญยุทธภพ ตีแบบคร่าวๆนะครับ อาจจะมีน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้ แล้วเราได้เศษพลอยแบบผูกมา ซึ่งเศษพลอยแบบผูกเราจะไม่สามารถเดลได้ แต่เราสามารถ craft จะเป็นพวกต่างหูเลเวล เจ็ดสิบ ได้ เพราะว่าต่างหูจะใช้ สามพัน แต่ถ้าเป็นสร้อยเนี่ยจะใช้ สี่พัน ส่วนถ้าเป็นแหวนจะใช้ สองพัน เจ็ดสิบห้า ก็ใช้เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นประดับเลเวล เก้าสิบ ต่างหูก็จะใช้ หกพัน สร้อยจะใช้ แปดพัน และแหวนจะใช้ สี่พัน ซึ่งในส่วนนี้เศษพลอยอาจจะไม่พอ เราอาจจะต้องไปหาของเพิ่มเติม เพื่อไปทำของ เก้าสิบ เพราะว่าประดับที่ทำคุ้มอาจจะเป็นประดับเลเวลเจ็ดสิบ กับประดับเลเวลเก้าสิบ ที่เราสามารถใช้ได้ยาวๆ กว่าที่จะได้เปลี่ยนอีกทีก็ยาวนานมากนะครับ ถ้าทำของเลเวลเก้าสิบ ได้นะ ฉะนั้นในการที่เราจะเติมนินจา และเอาเลเวลกระโดดข้ามไปสู่เลเวลร้อย ถ้าคิดแค่เศษพอยอย่างเดียวอาจจะไม่คุ้ม แต่การที่เลเวลร้อยเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปปั๊มแต้มเอาไปเก็บของ หรือเอาไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่นั่นเพิ่มเติมได้ ก็จะมีความคุ้มในบางอย่าง มันต้องไปต่อยอด เพราะว่าการที่เราเล่นตัวรองและเราเล่นหลายตัวใช่ไหมครับ มันก็จะมีแพ็กเกจที่แยกให้เราซื้อได้ เราสามารถเติมเพิ่มซื้อพวกแพ็กเกจอื่นๆ ในกรณีที่ตัวหลักหมดแพ็คนั้นเรียบร้อยแล้ว เพื่อเติบโตไปอีกระดับขั้นหนึ่งก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครมีตัวละครรองแล้วเก็บเลเวลมาจนถึง ห้าสิบ อยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่ต้องเสียอะไรเลย ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียของเพิ่มเติม แล้วตัวรองเราควรที่ต้องเล่นกี่ตัวดี เอาจริงในส่วนนี้ถ้าอยากเล่นเสริมเพิ่มเติมโดยที่ไม่คิดอะไรมาก เล่นติดไว้สักสี่ตัวผมว่าก็น่าจะดีมาก แล้วก็ต้องเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลหกสิบ ด้วย เพราะไม่งั้นเราจะตัดหินไม่ได้เศษพอย เพราะเดี๋ยวเวลานั้นเขาก็จะมีกิจกรรมแบบนี้อีก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปีใหม่ กิจกรรมตรุษจีน หรือกิจกรรมหลากหลายที่เขาจะแจกของ แล้วก็จะมีพวกโค้ดบางทีแล้วถ้าเราใส่เราก็ยังได้รับของเพิ่มเติมด้วย ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ เห็นเพื่อนๆถามมาว่าทำไมเราไม่ได้เศษพอยสร้างตัวละครใหม่ไม่ได้หรอ ก็อย่างว่าเลเวลต้อง ห้าสิบ ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นั่นเอง ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ